ระหว่างรอเอ่อเรา copy ซอฟต์แวร์เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่านิดนึงว่าที่มาที่ไปของไวจังน่ะมายังไง คือเดิมทีผมก็สอนวิชาระบบควบคุมอยู่ที่โรงเรียนนายเรือ แล้วก็พบว่านักเรียนเนี่ยต้องใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์แต่ว่าพอเราจะสอน เอ่อหลักการระบบควบคุม แต่ต้องให้นักเรียนเขาลงไปเขียนไมโครในระดับ low level เนี่ยมันช้าแล้วมันมีปัญหา มากมาย แล้วทุกครั้งก็ลงเอยด้วยการสอนนักเรียนไม่ทัน เพราะว่าจะไปแก้ bug เพราะว่าวิธีปกติเนี่ยเวลาเราใช้ embedded system ทุกอ่ะเผื่อใครยังไม่ทราบว่า embedded system คืออะไรสำหรับผม embedded system ก็คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก มันก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องนึงแหละ แต่มันขนาดเล็กนะครับ ที่ให้เราสามารถนำไปฝังตัวในอุปกรณ์ต่างๆ ได้ที่เราเอาเครื่อง พี ซี ขนาดใหญ่ ไปใส่แล้วมันไม่ work อาจจะขนาดใหญ่ไม่ใหญ่เกินไป ราคาแพงเกินไป ไม่ต้องการอะไรที่ ความสามารถขนาดนั้น แต่ว่าในเมื่อมันเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเขียนโปรแกรมบอกมันว่ามันจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรใช่ไหมครับ แล้ววิธี พัฒนา ระบบสมองกลฝังตัว หรือเขียนโปรแกรมให้กับคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปทุกวันนี้ที่เราทำกันก็คือใช้ภาษา C นะครับ ปัญหาก็คือว่าอย่างที่ผมประสบก็คือเวลาสอนนักเรียนจะเขียนไมโคร ผมสอนเด็กเครื่องกลด้วยนะครับ ไม่ได้มีbackground อิเล็กมาเลย ไม่รู้เลยว่าไมโครคอนโทรลเลอร์คืออะไร แล้วเวลามาสอนทีนึงเนี่ย เด็ก ยี่สิบ คน คนหนึ่งลืมใส่ semicolon คนหนึ่งลืมใส่ space เวลาพิมพ์ ปัญหามันเยอะมาก เวลาแก้ไข แล้วเวลาในชีวิตจริงเองก็ตามเนี่ย ใน อุตสาหกรรมเวลาต้องการทำอะไรที่ advanced จริง ๆ มันเขียน C code ก็ยากแค่จะแบบบอกว่าทำ library ที่ invert matrix อย่างเดียว แล้ว verify ว่ามันถูกต้องเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมฮะ สมมุติเราดีไซน์ระบบบอกว่าอยากจะคำนวณอะไรสักอย่างที่มันซับซ้อน เดิมทีดีไซน์ไว้ใช้ matrix สี่คูณสี่อยากจะเปลี่ยนเป็นหกคูณหกอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่เชี่ยวภาษา C จริง ๆ นะครับ แล้ว ผลก็คือว่า คนส่วนใหญ่ที่ ใช้ ภาษา C ก็จะออกมาเป็น ประมาณแบบนี้นะครับ เวลาเราใช้ภาษา C ส่วนใหญ่ ผมก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงดีให้ นักเรียนอ่ะเขาสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับ embedded system ได้ง่ายๆ แล้วก็คนที่ต้องการทำอะไรที่มันซับซ้อนแล้วมันทำได้ง่ายนะครับ ก็เลยออกมาเป็นแนวคิดว่า ใช้ MATLAB แล้วก็แปลงจาก MATLAB เป็น C code ซึ่งจริงๆ มันมีอยู่แล้วล่ะวิธีทำที่ MathWorks เขาทำไว้ให้ใน Product ของเขา แต่ว่ามันใช้ยากนะครับ ผมก็เลยไปศึกษาตรงนั้น นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดเป็น Rapid เอส ที เอ็ม สามสิบสอง Block Set ขึ้นมาก่อนหน้านี้ สำหรับไวจังเนี่ย ก็คือ สิ่งที่เราต่อยอดขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ซอฟต์แวร์ เขียนซอฟต์แวร์ใหม่ให้มันดีขึ้นจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้ ใช้ฮาร์ดแวร์ใหม่ที่มันแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะมา ชี้ให้เห็นนิดนึงว่ามันแรงขึ้นยังไง แต่ว่า สิ่งที่เราพบตั้งแต่phase แรกเนี่ยมันตอบโจทย์ เพราะว่า เวลาเราใช้ tool อย่างเงี้ยไปสอนนักเรียน เอาเอาภาคการศึกษาก่อนนะครับ ภาคการศึกษานักเรียนเนี่ยเราสามารถเน้นให้เขาเนี่ย ไป เน้นเรียนรู้เรื่องทฤษฎีที่มันเกี่ยวข้องมากกว่าจะต้องมาแก้ปัญหา bug ในระดับ low level เขาสามารถกระโดดไปทำอย่างอื่นได้ได้ง่ายและเร็วมากนะครับ แล้วมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งอุตสาหกรรมเนี่ยในต่างประเทศกำลังใช้เยอะ เราพบว่าเครื่องมือของเราเป็นที่นิยมในประเทศอย่างเยอรมัน กับอิสราเอลกับญี่ปุ่น จะดาวน์โหลดของเราไปเยอะสุด ตรงนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมันคือตัวบ่งชี้ว่าผู้นำทางเทคโนโลยีเขาไปทางนี้นะครับ มันจะมีคนใช้เยอะ แล้วในอุตสาหกรรมเหมือนกัน ก็ต้องการทำอะไรที่ซับซ้อนขึ้นใช่ไหมครับ ถามว่าทุกวันนี้อุตสาหกรรมต้องการความสามารถที่มากขึ้น อุตสาหกรรมต้องการทำอะไรที่ซับซ้อนมากขึ้น และเสร็จเร็วมากขึ้น เพราะว่าต้องแข่งกับเวลา ยิ่งมีอะไรใหม่ซับซ้อนออกมาได้เร็วเนี่ย มันก็ได้เปรียบคู่แข่งใช่ไหมครับ จะมาจะมารอแต่ว่า ต้องมาเขียน C code หรือ Assembly บอกว่าฉันเจ๋งเนี่ย อุตสาหกรรมเจ้าของกิจการเขาบอกไม่ทันกิน เพราะฉะนั้น ทำยังไงล่ะถึงจะมีเครื่องมือที่ทำให้เราทำอะไรที่ซับซ้อนแล้วก็ได้เร็วมากขึ้นนะครับ แล้ว วิธีนี้ ทางเราก็เชื่อว่ามันก็ตอบโจทย์ เพราะว่าเราใช้ MATLAB ซึ่งเป็นเครื่องมือที่มันเป็น leading edge สำหรับทางด้านวิศวกรรมจริงๆ เราใช้ MATLAB Simulink เป็นหลักนะครับ MATLAB ก็คือสำหรับผมมันคือเหมือนเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เออเป็นเครื่องคิดเลข อันนึงแหละ มันเป็นแค่เครื่องคิดเลข แต่มันซับซ้อนมีคนเขียนซอฟต์แวร์ที่เป็นฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างให้เราใช้งานได้ง่าย สามารถพลอตกราฟ สามารถวิเคราะห์ข้อมูลอะไรได้ง่าย สมการทางคณิตศาสตร์ที่มีสายไหนสายไหนก็แล้วแต่เขาเขียนฟังก์ชันให้หมดแล้ว เราไม่ต้องไปเขียนเอง แล้วมันเป็น scripting language มันก็เลยง่าย แต่ข้อเสียนิดนึงคือมันจะช้ากว่าถ้าเขียน C เอง แต่ตรงนั้นเราถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน Simulink ก็คือส่วนที่ต่อยอดขึ้นมาจาก MATLAB Simulink ก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ simulate ระบบที่เป็น Dynamic แต่ข้อพิเศษคือเราไม่ต้องมาเขียนโปรแกรมเป็นบรรทัดบรรทัด แต่ว่าเราเขียนในลักษณะเป็น block diagram อย่างเช่นถ้าใคร เรียน control มาพวก feedback control system ก็จะนึกภาพออกว่า block diagram ก็จะมี controller ใช่ไหมครับ มี plant model อะไรพวกนี้ ตรงนั้นก็คือ ตรงนั้นก็คือ block diagram เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนแบบจำลองระบบที่เราสามารถทำการทดลองได้ง่ายในคอมพิวเตอร์ก่อน ซึ่งข้อดีตรงนี้สาเหตุที่ตรงนี้มันมันสำคัญเพราะว่าในชีวิตจริง อย่างเช่นบริษัทที่ทำพวกระบบควบคุมการบิน Boeing หรือว่า Lockheed Martin หรืออะไรพวกนี้ในการออกแบบระบบควบคุมการบิน ถ้าเขาโมเดลเครื่องบินทั้งลำในเชิงคณิตศาสตร์ก่อน แล้วเขาออกแบบระบบควบคุมของเขาด้วยการจำลองการทำงานในคอมพิวเตอร์ก่อน มันสามารถประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะกว่าการทดลองจริง และจริงๆก็คงไม่มีใครกล้านั่งเครื่องบินที่บอกว่าผมดีไซน์ flight controller ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วยังไม่เคยกับทดลองอะไรเลยแม้กระทั่ง simulation ก็ไม่เคย แล้วบอกว่าจะเอาไปติดกับเครื่องบินแล้วให้ใครอยากจะเป็นนักบินทดลองลำนั้นบ้างไหมครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยเป็นที่มาของเทคโนโลยีที่เรียกว่า Model Based Design ก็คือเรามีแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ เรามาทำการทดลองด้วยการ simulate หรือจำลองการทำงานก่อน เสร็จแล้วเราค่อยได้ผลแล้วสัก เก้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เราถึงเอาไปทดลองกับระบบจริง มันก็จะเร็วขึ้นประหยัดขึ้นนะครับ เพราะว่าเอาสตาร์ทเครื่องบินทีหนึ่งในการทดลองก็ใช้เวลาไม่น้อยเหมือนกัน หรือแม้จะเป็นเครื่องจักรที่ซับซ้อนเองก็ตาม แล้วอันนี้ก็คือผลที่เราสรุปมาว่าถ้าใช้ไวจังแล้ว หรือว่าใช้ graphical programming มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะต่างนิดนึงกับก่อนหน้านี้ถ้าเขียนภาษา C